บัดนี้ นะ รอบที่สามมาถึงแล้วผู้ปวดเอวกันนาลา ไม่ไงเอ้ยนะผู้ปวดขาปวดพลิกด้วยขันเจ้ายานนกเกี่ยวกิน นะเกี่ยวบ้านเฮานี่ด้านดินนกบ้าบินเต็มทุนหากินตายแต่กา คนจงระวังเอาเด้อเจ้า นะ บ้านเพิ่นมีไว้เกี่ยวเข่าปลายฤดูบัดมันแก่เกี่ยวบ้านเฮานี่แปลกแท้หาใหญ่ตั้งแต่ขา นะ พลิกเลื่อยเลื่อยโลดทอนหน้ายายเกี่ยวมาก่อป้องกันเอาเองท้อจากลูกหลานมาแล้ว นะปวดอดเอา เด้อแขวจงอดมันด้วยคำมากให้เต็มปากผู้รู้อย่าเพ่งเด้อดอกแก่นคุณนะ นั่งอยู่นี่ล้วนตั้งแต่ไว้รุ่นเหลียวเมืองไผกันนายกล้นตาลุ่นยายพ่อแม่คนทั้งสิ้น นะเจ้ารับสินมาแล้วขันปวดเอวกะห้ามจมบ่แม่นกีบเข้าต้มอย่าไปแง่ดอกมูลาย นะ ตอนนี้โปรดสดับรับขอธรรมภาคกระแสเสียง นะเป็นสำเนียงสำนวนภาคอีสานเสียงแหลมนะชาดกแปรประพันธ์เพิ่มโดยพิมพาปัญญาเอกสันเสคัดเรียกเฟ้นเอามาเล่นนกเกยเสียง นะ ฉันสิเทศต่อเรื่องเวสสันดรชาดุกจุลพลยอยุกเทศนาจาสนนะเก้าหนึ่งตอนพามเท่าไหลแค่ที่เขาป่าธรรมคาเพื่อนบ้านสถานห้องดอกท้องถึงนะไปถึงเปิงปางกวงสีพีนครเรศถามเมืองพระเวทยังพนังไม่ดอกวังได้นะถือก้อนดินและตอนไม่ฟาดนำมาสงสาร พวกขอทานชูชกหกสถานเด่นบ้าน เขาลำคาญลุ่มขาพระมนากระใจตั้งขาสวกค้างเล่นเลี้ยวชิวไม่ดอกบอนไปนะตอนนั้นแกก็เลยคิดได้ไพ่มากกันเป็นโยมเดินตั้งไกลบ่เหมาะสมเงินเพศโยมนอกเจ้าบ้าน หมอแจกันทรงผ่าขี้ปลาขาวเที่ยวทองฝุ่งเพศไพ่สิบ่ต้องเงินของพาดอกดังจริง เว้าได้เพียงตัวนี้ก็เลยบวชที่พามเที่ยวตามมามากาทังวังสิไปในดาว เขานั้นสมใจเท่าไปทำเขากระบอกที่เป็นพระปัญญาเรีกทั้งกำเก้ากีสนองให้ดอกจองจูงนะ จังมันสมมาตรมุ่งในด้านดุงไปประนมถึงเขาหอมบนในพันทิลสถานห่วงงาม โยมไม่โยมอิตาพรามบ่วันหูว่าศัตรูสิเฝ้าด้าน ไปเจอมาในพานตกขมะนาเกอเลียวเสือรอกสันสาย มาในพรานมีเตโตให้ให้เต้นใส่พ่อปานเสือหัวใจเพียหมดหวังดังสิเป็นลมตอง มากะเสียวเสียวหุ่นหวยดอกคมเฮานะตาพามถือไม่เท่าตีนานกแกงหลังนะบ่มีฟังเสียงโหมมาหลายตัวดึงจ้องบักดำคาบส่วนน้องอีแดงจองทุงลายพามยันตายแขนหอยนะ แล่นไปขึ้นต้นไม้น้อยต้นไม้น้อยกะกู แล่นไปขึ้นต้นสนต้นสนกะหาม แล่นไปขึ้นต้นกอกไม่เท่าตอกว่าหัวมาว่าเทนาเทนาเทเทนา พาม เอาไม้ตีหัวหมามันไล่กัดอีตาพามแล่นขึ้นต้นไม้ เบิ่งผ่าพระเวทไปน้ำเด้อ เออ หมานายพรานสองสามตัวอยู่หันไม่ได้ตัวบักไง มันเห็นอีตาพามไปวานเปรตเป่าพงผี ก็เลยไล่กัดอีตาชี้โชกพามแลนขึ้นต้นไม้ขณะนั้นอ้องเสียงหลงอยู่ในขณะนั้น ตอนนี้ อนิจจังพามเท่าจึงล้นล้านย่านสั้นขึ้นไปนั่งสับบันถึงไม่ในจมคุณ พระเวทเอ้ย พระเวทเนาอยู่พุ่นขอจงแผ่ไพศาลในเมียม เปิดทาจารย์มาถึงเพื่องมาโพธิญาณเจ้าหอม ข้าน้อยเป็นคนเฒ่าสมควรตายย้อนไข่ปลาตายให้มาตายย้อนมาใหญ่พ่อขอทอนในผ่อนคลาย นะ ตอนนั้นเกตบุตรลวงใหญ่ถึงที่ไหนเสียงจึงไว้เพียงเตรียมยิงกงธนูให้ตรงเปงนะ เลี้ยงใส่อกพามเท่าไม้เอาไอ้มุดมอดตะพามกอดงาไม้เอาอกแง่ดอกใส่แก้มนะกูต้องตายคักเจ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยพอหลานชาย อย่างยิ่งเขานะโตนี่ตายเก็ดสัวโคตรเนี่ย กูต้องตายคักแท้ ต้องลวงหลอกให้มันกลัวต้องใช้หัวปัญญาโคมเม็ดในสมจริงแจ้ง ออกดำแหนงหรือหัวโก้ยต้องลองฝอยเด็ดขาดท้องตาวาดว่าเฮ้ยเฮ้ยเศร้าเวยยาจะยิง นะหยุดหยุดนิ่งหยุดสะกอนมักตาข่าวฟังเรื่องเล่าสะกอนเมยาสเนมาเนียมนะเบิ่งเอาที่มักตาไม่กูเป็นไผมึงรู้บอกกูเนี่ยเนาะทูตทานมายาทานนอกพันเมือง นะ ขันมึงบ่รู้เรื่องกูสิบอกให้เอาบุญกงกุงสนใจจอมคุณในดวนไปหรอกไว้หอนนะเมืองอย่าวนนะเรื่องเบิ่งเอาเพียงมักตาแหกบังประเดกงัดงางชูอ้างให้ย้อนกลัวหาม นะ ตอนนั้นพระในฟังตลอดทั่วจนตัวสั่นงันงกตกลมพังชูชกดอกสันสายไหลมา ขออภัยตาท่านที่หลันจาบ่หูหอมย้อมผูกมามัดไว้ดอกขาไม่ดอกไก่เกินนะ ขึ้นมาคาละวะเอินลงมานั่งปลาใส่ขออภัยที่หลานผิดจงอภัยดอกเขานี้นะพามในที่ก็เลยยำมึงมีกรรมประมาททานกราบบังสารจังสิทินอภัยให้ดอกเกียเดียว นะ เหลียวเมืองนายพันกาขอขมาบังประเดกจะพามแงกนายมภูมิเปิ่มคักกะใจดอกแม่เอ้ย นะ โยมแม่โยมพันละนาเพียงนี้ขอเศร้าที่ไว้ในก่อนนะจุลพลบันบอนสามสิบห้าปะคาถาทวนทวนในตีของ นะ วานเข้าสารดอกนา นะ สันทา